อ่ะครับ คันนี้ ส่งงาน lava เบิกใหม่นะครับ แล้วก็ใส่ body ใหม่ด้วยนะครับ คันนี้อ่าอันนี้ก็ตัดให้ใหม่นะครับ เจาะ body ให้ด้วยนะ แล้วก็เพิ่มเติมก็ใส่กันยกอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี นะครับลูกล้อลูกปืนนะครับ เวลายกล้อจะได้ไฟแลบนะครับอ่าอันนี้เป็นแบตเดิมนะครับ จะเป็น สามพันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ เจ็ดจุดสี่ โวลต์ ยี่สิบห้า ซี นะครับ มีสายแถมให้นะ อันนี้มีสายแถมให้นะ อ่า มาดูว่าด้านในมีอะไรบ้างนะครับ ด้านในไม่มีอะไรเลยครับ ด้านในไม่มีอะไร เพราะว่า พี่แกให้เปลี่ยนแค่ปลั๊ก เป็นปลั๊ก เอ็กซ์ ที หกสิบ นะครับ อ่า สายไฟไม่ได้เก็บเพราะว่ารถคันนี้ไม่มีรีโมทนะครับ <laughs> คันนี้เบิกแบบไม่มีรีโมทนะครับคันนี้ แล้วก็ล่าช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าต้องยก อี เอส ซี ตัวนี้ออกมาติดตั้งเพื่อบัตร G นะครับ เพราะว่าบัตร G ในนี้ผมอยู่คนเดียวผมทำไม่ได้นะ ผมต้องยกออกมาเพื่อเพิ่งเอาขึ้นปากกาจับงานตัวเล็กเพื่อบัตร G นะครับ เพราะว่าบัตร G คารถไม่ได้ครับ ได้แค่เส้นเดียว อ่ะตูดจะหย่อนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปไล่น้ำมันใหม่นะ แล้วก็เดี๋ยวพี่แกไปไล่น้ำมันดิฟเองใหม่หน้าหลังนะครับ อันนี้ก็สายไฟมาลุงมาลังเดี๋ยวพี่แกไปเก็บสายไฟเองนะ เพราะว่าต้องไปเก็บสายไฟอยู่แล้วเพราะต้องต้องรื้อรถอีกหนึ่งรอบนะเพราะว่าต้องติดตั้ง servo นะครับ ต้องติดตั้ง servo นะครับ อันนี้แบตเพิ่มนะครับ อันนี้ลูกพี่จัดแบตเพิ่มอีกสองก้อนนะ จะเป็นปลั๊กเสียบตัวนี้นะครับ แบบนี้ แล้วก็เป็นอ่าอะไรอะ servo สามสิบห้าเพื่อไปใส่แทนนะครับ ประมาณนี้ครับคันนี้ กันยกหล่อๆนะครับ กันยกยังพอมีอยู่นะครับ ยังพอมีอยู่ห้าหกชิ้นนะครับ ประมาณนี้ ส่วนชุด speed ก็จะเป็น แปดสิบ เอ นะครับ อี เอส ซี นะครับ อาร์ ที อาร์ แล้วก็มอเตอร์จะเป็น สามหกหกห้า สาม สามหกหกห้า สองพันสองร้อยเหรอเจ็ดสิบ เค วี หรือเปล่า สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ เค วี ประมาณนี้นะครับ ติดให้ใหม่แล้วนะ ใส่กาวให้ใหม่หมดแล้วนะครับ อ่า ประมาณนี้ อยู่ประมาณนี้นะครับ หล่อๆนะครับ ไม่ได้ test ให้นะครับ มีอุปกรณ์ให้ มีคู่มือให้ มีคู่มือ อ่า ปิด ปิดแบตให้นะครับ แต่ไม่ต้องปิดนะครับ เพราะว่าใช้สายรัดเอานะ เพราะว่าจะได้ปิดเปิดได้ง่ายขึ้นนะครับ จะได้ถอดออกได้ง่ายขึ้น มันมีสายรัดแบตแถมมาให้สี่เส้นนะ อยู่ในกล่องอีกสองเส้นนะครับ แล้วก็มีที่ชาร์จตัว สาม บี ไปให้ด้วยนะ พี่แกคงไม่ใช้หรอก เพราะว่าพี่แกคงมีอยู่ดีกว่านี้ด้วย โอเค ประมาณนี้ครับ เห็นไหม เป็นอลูมิเนียมหมดแล้วนะครับ รถเบิกใหม่นะจ๊ะ โอเค กลับบ้านสุราษฎร์ธานี ขอบคุณครับ อืม